You got the fire in the air,
ครับพวกเราวาเลนไทน์จากจังหวัดอ่างทองครับขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ งานทานเลี้ยงวันนี้เป็นงานอุปสมบทของท่านพระนาคอนุวัฒน์ต้นทองหรือว่าพระนาคเอ็มนะครับพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงครับที่เจ้าภาพนะครับได้จัดหาพวกเรามาประดับเกียรติในงานนี้ครับวันนี้พวกเรามาพร้อมด้วยน้องๆทีมงานแดนเซอร์2ทีมงานด้วยกันนะครับอีกสักครู่หนึ่งความสวยงามต่างๆด้านหน้าเวทีครับคงจะนำเสนอสู่สายตาของทุกท่านครับ และวันนี้ฮะกับภาพความประทับใจที่ท่านจะมาเก็บไว้ในความทรงจำนะฮะกับเอกวิดีโอฮะจากลพบุรีครับทางเก่าเจ้าประจำกับพวกเราทีมงานบริไทยนะฮะอยู่คู่กันมาโดยตลอดครับ ในช่วงแรกนี้ฮะเดี๋ยวให้ฟังงานเพลงช้าๆครับเป็นงานเพลงสตริงนะฮะทั้งสองเพลงนะครับเริ่มมาจากงานของศิลปิน โอเตโต
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยเธอ นั้นกลับมา ฉันยังกางปฏิทินทุกคืนวันเพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไป ถามเธอดู อยากจะรู้ในควา เป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังจำเรื่องราวในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคน